ขยับมาข้างหน้านิดนึง ให้มันขยับ
ทีวีภูขยับข้างนิดนึงค่ะ
เออ
พี่คุณขยับเครื่องนิดนึง
<laughs>
ขอนะคะ ค่ะ
พร้อมนะคะ
ไปเลยนะ
ค่ะเมื่อกี้เดินทัวร์มาเป็นไงบ้างคะร้าน
จริงๆแล้วอร่อยทุกร้านเลยนะฮะ เพราะว่ามีอาหารบางบางร้านเนี่ยก็มีอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเช่นแบบ ไอติมมะขามอะไรเงี้ยมะขามคลุกบ๊วยอ่ะอร่อยดี
ของเจนนี่
นี่ค่ะเป็นไงคะเมื่อกี้เป็นไงบ้างลองชิมอะไรยังไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงก็อยากทานเต็มๆทุกร้านเลยอะนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีอาหารอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ดูแปลกแล้วก็ดูมีสไตล์เป็นของตัวเองอะค่ะ
อ่ะเข้าเข้าข่าวเลยแล้วกันเนาะอันนี้รับงานคู่กัน
ครับ
อืมหลังจากที่แบบ
ก็เราเป็นคู่กัน
เออ
อ่า
น่ะ
อย่างนี้แสดงว่าในการแสดงละครนี่คือเข้าขากันมากขึ้นแล้วใช่ไหม
<laughs>
ก็จริงๆก็ต้องปรับไปเรื่อยๆอะเนอะ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ยากทั้งคู่อะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องคือมีอะไรหนักๆที่เราต้องเจอทั้งคู่ คือไม่ใช่แค่เคนคนเดียวไม่ใช่แค่เจนนี่คนเดียว เราทั้งคู่แบบเจออะไรที่เหมือนกับต้องผ่านบททดสอบไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่
เห็นนะคะ
ครับก็ยากแล้วก็เครียดเหมือนกันครับในบางบทนะฮะแต่ก็ได้พวกพี่ๆครับช่วยกันเยอะ
คือจริงๆจะบอกว่าเคนเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ ถ้าสำหรับในความรู้สึกของเจนนี่เล่นกับเคนแล้วแบบเอ้ยถือว่าดีแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับตอนนั้นที่เจนนี่เข้าวงการเจนนี่ยังไม่เก่งเท่านี้เลยอะ <laughs> คือได้พี่พี่มีพี่หลายๆคนเขาเป็นแบบติวเตอร์ให้เคนนะคะ
โอ้โหขอบคุณมาก
เออนี่พูดอย่างนี้กลัวแบบว่ามีข่าวว่าเหวี่ยงเคนอีกหรือเปล่า
ใช่
เหวี่ยงไหมเคนบอกไปเซอยู่มอง
ไม่ได้เหวี่ยงเลย
<laughs> เออ
คุยเรื่องอะไรกันบอกเลย
เราคุยกันหลายเรื่องเลย
<laughs> ไม่สามารถเปิดเผยได้
อย่า อย่าเลยดีกว่าครับผม
เออเป็นไงบ้างเคนแสดงตอนนี้เป็นไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ได้เออ เขาเรียกว่าเยอะหรือเยอะหรือเปล่า
ประมาณยี่สิบ
กี่กี่
ยี่สิบ
เปอร์เซ็นต์ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นะก็พยายามถ่ายกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็มีคิวก็เพราะพี่เจนนี่ก็หนักเหมือนกันก็หลายคนก็หนักครับก็หาพยายามหาคิวให้ได้ลงให้ได้ครับผม
เราทำกันบ้านหนักไหมคะเคน
หนักครับผมก็มีแบบเรียนเพิ่มแล้วก็มีอะไรก็ถามพี่พี่เจนนี่ถามพี่พี่เตอร์พ่วงกับครับผม
เออ
ฉากกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยมีอุปสรรคไหมคะ
ยังไม่ได้กุกกิ๊กเลยเนาะยังยังไม่ค่อยมี
โอเคนะ
เรียกว่า
ช่วงนี้แบบว่าฉากกุ๊กกิ๊กก็แบบว่าไม่ค่อยมีเลยแต่ว่าจะเป็นดราม่าเยอะใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ได้นิดเดียว ส่วนมากก็จะเป็นฉากที่เรายังเจนนี่ยังไม่ได้รักเคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนนี่ก็จะให้ความสนใจกับพี่กิ๊ฟดาวิกมากกว่า
เน้นไปทางดราม่าเยอะ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวพอกลางเรื่องหรือว่าท้ายๆเรื่องก็จะมีฉากที่เอ่อต้องเข้าด้วยกันแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กมากขึ้นนะคะ
มีอะไรที่ต้องปรับในการแสดงคู่
ก็เดี๋ยวต้องคอยจูนกันไปเรื่อยๆอะนะเพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆแล้วก็อีกอย่างคือด้วยความที่เคนยังไม่ได้แบบว่าประสบการณ์เยอะก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยอะค่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มจูนไปในทางเดียวกันแล้ว
ใช่ก็เจนนี่ก็พยายามคุยกับเคนคือไม่อยากให้เคนเกรงเกรงอะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเล่นละครแล้วเราเกรงเนี่ยมันจะออกมาไม่ดี
อืม
ค่ะก็พยายามให้เขาเนี่ยรีแลกซ์มากสุด ดูเหมือนเป็นแบบ
<laughs> เป็นแบบ
<laughs> เป็นแบบพี่เลี้ยงอะ
เป็นหน้าพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงไงเป็นพี่เลี้ยงเป็นเจ๊ดัน
เห็นแบบว่าในทวิตเตอร์มีให้เจนนี่ฝากให้ทางเคนด้วยช่วยดัน
ก็
เป็นเจดัน
ก็พยายามอยากจะให้เขาแบบว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดโอ้โหพูดแบบ <laughs> ไม่หรอกก็คือเราอยากจะช่วยเขาได้คืออะไรที่ช่วยเคนได้ก็จะช่วยอะค่ะ
โอ้โหเป็นพี่ที่น่ารักมากครับผม <laughs> ใช่ไหมน่ารักสักขนาดนี้
แล้วอย่างเคนก็มีซีนอารมณ์เยอะไหมแบบช่วงนี้ก็แบบ
เยอะ
ก็เยอะครับเยอะครับแต่ก็น่าได้ทุกคนช่วยครับผมทุกคนแบบช่วยกันในกองสนุกมากในกอง
เยอะ
จริง
บรรยากาศสนุกมากๆครับผม
คือแบบละครเครียดนะแต่ว่าในกองเนี่ยเราทุกคนจะแบบคุยนอกเรื่องเฮฮากั
อ่า
<laughs>
นตลอดเลย
ใช่
ยืนยันว่าตอนนี้แบบว่าเล่นละครด้วยกันคือเข้าเข้าขากันได้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะ
ถือว่าสอบผ่านไหมคะเคน
เออสอบผ่านเรื่องอะไรนะ
เจนนี่การแสดง
สอบผ่านไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังตอบไม่ได้ <laughs> ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะแต่
<laughs>
ต้องรอ
ก็เราสองคนก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้คนดูเนี่ยดูแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขกับมันด้วยอะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ